ใช่
เย้ หนูดูปกติ ถ้าเป็นของจริง
ดี หนูชอบดูของจริงหรือหนูชอบดูผ่านโทรศัพท์
หนูชอบดูของจริง ผ่านโทรศัพท์แล้วขี้เกียจจับ หนูไม่อยากเอามือมาจับแล้วก็ดู
นี่ค่ะ ก่อนตัดต้องเคลียร์เล็บให้สะอาด
หนูคิดทำไมหนูดูเหมือนแม่ตัดขนเขา
แม่ไม่ได้ตัดขนพี่เขา
ทำไมหนูเห็นน่ะ ทำไม
แม่จะมาตัดขนลูกค้าทำไม
หนูไม่เห็นขาลูกค้าเลยอ่ะ
หนูเห็นแต่ขนขาพี่เขา
ใช่
เธอ นี่ตัดอย่างนี้ เห็นไหม ถ้าน้องอีฟตัดเล็บไม่เป็นน้องอีฟก็เป็นเล็บขบ เหมือนพี่
น้องแม่ทำอันนี้ได้ไหม
ตัดให้หนูเป็นเล็บขบเหรอ
แผลแม่ยังไม่ทำให้เลย
เดี๋ยวแม่ทำให้เนี่ยแม่เสร็จลูกค้าแล้ว
อันนี้ฉีดแล้ว อันนี้หนูฉีดแล้วแต่หนูไม่รู้
เดี๋ยวแม่ทำแผลให้ นี่เราดู นี่ทำอย่างนี้ ให้พี่เขาสะอาด เล็บขบเกิดจากอะไรหนูรู้ไหม
อันนั้นของหนูไม่ทำหรอกหนูไปทำจากอะไรหนู
แม่ถาม
อันนั้นพ่อ
เล็บขบเกิดจากอะไรหนูรู้ไหม
ใครแม่คุยกับใคร
เนี่ยก็แม่ถามหนูไง
หนูคิดว่าคุยกับลูกค้า
แม่ถามหนูไงว่าเล็บขบเกิดจากอะไรหนูรู้ไหม
ขอดูด้วยใจก่อนนะได้ไหม
เล็บขบเกิดจากการเป็นแผล
เกือบลื่น
อย่าไปเหยียบเท้าพี่เขานะ
ตอนนี้หนูก็ใกล้จะเหยียบแล้วนะ
เล็บขบเกิดจากแผล เนื้อเยอะ
ดู ก็ดู
แผลหายน้องต้องหมั่นแช่เท้าบ้างนะคะ ตัดหนังที่มันกองกองพองๆอย่างนี้ออก
ทำไมหนูเห็นแม่ตัดนึกถึงเท้าแม่ที่หนูตัดให้แม่เลย
อ๋อที่หนู
ที่ตัดตรงนี้อยู่อ่ะ
อ๋อที่หนูตัดเล็บให้แม่เนาะ
ที่ตัดตรงเท้าอ่ะ แต่แม่ตัดตรงเล็บตัดตรงเท้าข้างล่าง
ได้เดี๋ยวแม่จะตัดเล็บ แม่จะให้อีฟตัด อ๋อ
ตัดแบบเนี้ยตรงเนี้ยแบบ
อันนี้ขนแม่ไม่ได้ตัดพี่เขานะ
ตัดแบบเนี้ยแม่ขาตัดแถวๆเนี้ย
ค่ะ ได้
ไม่ชอบ
หนูชอบ
มันสนุก
เนี่ยตัดอย่างนี้ พี่ก็จะไม่เจ็บ นิดนึง เห็นไหม
แม่ตัดไม่ได้แม่ตัดไม่ได้หรอทำไมไม่ต้องใช้อันนี้ด้วย
ถ้าใช้อันนี้พี่ก็จะไม่เจ็บไงลูก ถ้าใช้กรรไกรอันใหญ่อ่ะ ตัดเข้าไปอ่ะ พี่ก็จะเจ็บ มันจะกินเนื้อเล็บให้ออกไปมากยิ่งขึ้น แค่นี้ เห็นไหม เคลียร์หนังออกให้หมด
หนูไม่เห็น
เดี๋ยววันไหนแม่จะทำคลิปให้น้องอีฟตัดเล็บแม่
ตัดเล็บแม่
ใช่ น้องอีฟเคยตัดเล็บแม่
ทำคลิปตอนไหน
นานแล้วตอนเด็ก
แล้วแม่จะทำถ่ายคลิปเลยเหรอ
แม่ก็ ใช่ เดี๋ยวแม่ถ่ายให้ เสร็จแล้ว โล่งไหม เนาะ หนังขาวๆต้องตัดออกนะคะ อย่าปล่อยให้เนื้อมันหนาสะสม ถ้าไม่หนูจะกลายเป็นเล็บขบ